สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับคอมเมนต์นี่นะครับ มือ 2 งบ 20,000 ระหว่าง A6500 กับ Nikon Z30 ตัวไหนน่าสนใจกว่ากันครับ จริงๆตัว Sony A6500 ก็อยู่ในความสนใจของพี่มานานแล้วเหมือนกันนะ ตั้งแต่ที่บอกว่าชอบ A6400 ซึ่งตัว A6500 ก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่รู้สึกว่า A6400 น่าใช้มากกว่าตัว A6500 น่าจะมีอยู่เรื่องเดียวก็คือในเรื่องของจอครับ จอที่ flip ขึ้นมาอะไรเงี้ย ตัว A6500 นะพี่รู้สึกว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของจอที่ไม่สามารถ flip ขึ้นมาเป็น 180 องศา ที่จะเป็นจอมอนิเตอร์สำหรับเซลฟี่ตัวเองได้ คือเซลฟี่ได้นะ แต่ไม่เห็นหน้าตัวเองแค่นั้นเอง มีแค่เรื่องเดียวนะ ถ้าสำหรับพี่ว่าทำไมถึงไปชอบ A6400 แล้วก็ทำไมถึงใช้ตัว A16 รวมถึงตัวนี้ด้วยครับ ZV-E10 เนี่ย เพราะว่าพี่รู้สึกว่าการที่จอสามารถ flip มาข้างหน้าได้นะครับ พี่รู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับยุคนี้สมัยนี้ที่กล้องดิจิตอลพี่ว่าทุกตัวแล้วนะที่สามารถถ่ายวิดีโอได้ก็คือเป็นไฮบริดกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นจอที่ flip มาข้างหน้าได้เนี่ยจอที่เวลาเราเซลฟี่แล้วเราเห็นหน้าตัวเองได้เนี่ยน่าจะเป็นจุดขายจุดหนึ่ง ถ้าตัวไหนไม่มีอะไรเงี้ยน่าจะกลายเป็นจุดด้อยของตัวนั้นนะแต่ลึกๆลงไปแล้วตัว A6500 ก็ยังอยู่ในความสนใจของพี่อยู่เหมือนเดิม ถ้ามีโอกาสอย่างตัวมือ 2 อย่างที่บอกเนี่ยงบไม่เกิน 20,000 เนี่ยมี budget พอนะครับพี่ก็คิดว่าพี่ก็น่าจะซื้อตัว A6500 มาลองใช้เหมือนกันนะครับ ตัว A6500 จริงๆ พี่ยังไม่เคยจับยังไม่เคยใช้ แต่คิดว่าน่าจะไม่ต่างจากตัว A6400 แล้วก็ตัว A66 ที่พี่ใช้อยู่ณตอนนี้นะครับส่วนตัว Z30 นะครับที่น่าจะเอามา test อยู่นานเหมือนกันนะก็ทำคลิปไปน่าจะ 2 หรือ 3 คลิปนะครับสำหรับตัว Z30 เนี่ยเดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับซึ่งตอนที่ได้จับตัว Z30 ครั้งแรกนี่พี่รู้สึกว่า Nikon ตระกูล Z นะพี่รู้สึกว่าเป็นกล้องที่มีดีไซน์ที่เข้ากับสรีระของมือ คือรู้สึกว่าทุกตัวที่พี่จับ Z6 Z7 อะไรเงี้ย Z9 อะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งตัว Z30 เอง คือความรู้สึกคือแบบกระชับมือแบบปึกแน่น รู้สึกว่ากล้องเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายได้อะคือไม่รู้สึกหนัก ไม่รู้สึกเกะกะ ไม่รู้สึกว่าเสีย balance รู้สึกว่าเหมาะกับมือเข้ากับมือดีมากๆนะครับ ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกันจริงๆนะครับสองตัวนี้ก็อายุก็ค่อนข้างห่างกันเยอะนะครับ ตัว A6500 เนี่ยเปิดตัวช่วงปลายปี 2016 ส่วนตัว Z30 นะเปิดตัวประมาณกลางปี 2022 นะครับ ถ้านับคร่าวๆก็ห่างกันอยู่ประมาณสัก 6 ปีนะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าพัฒนาการของกล้องตระกูล Z ของ Nikon นี่ค่อนข้างมาไกลนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆ คือจากที่เคยจับรุ่นเดิมๆอะไรเงี้ย จากที่เคยจับตัวกล้องที่เป็น DSLR มา จะรู้สึกถึงความหนัก ความหนา ความใหญ่ของกล้องอะไรเงี้ย ในเรื่องของการโฟกัสก็ยังถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่พอมาเป็นกล้องตระกูล Z เนี่ย พี่รู้สึกว่าระบบโฟกัสของ Nikon ทำได้ดีมาก ได้ดีจนไม่น่าเชื่อ หลังจากไม่ได้จับมานานนะ พอมาจับตัว Z6 Z6 Mark II อะไรเงี้ย Z9 นะครับ หรือแม้กระทั่งไป test ตัว Z30 เนี่ยพี่รู้สึกว่าระบบโฟกัสของ Nikon ทำได้ดีมาก ใครที่ใช้อยู่ลอง confirm ให้ฟังหน่อยว่าตระกูล Z ของ Nikon เนี่ยระบบโฟกัสเป็นยังไง พี่คิดไปเองหรือว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่พี่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของราคาที่เปิดตัวนะครับตัว A15 จะเปิดตัวในราคาที่สูงกว่านะครับเปิดตัวที่ 36,990 ส่วนตัว Z30 ก็ถือว่าเป็นกล้องรุ่นใหม่ที่ดีไซน์สำหรับครีเอเตอร์โดยเฉพาะนะเพราะว่าตัวกล้องจะไม่มีช่องมองภาพ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่ากล้องจะถ่ายภาพนิ่งได้ไม่ดีนะตอนที่จับนะแค่พี่รู้สึกว่าตัว Z30 แค่ต้องการหั่นราคาโดยการเอาช่องมองภาพออกไป เพราะว่าสเปคหลาย ๆ อย่างก็จะคล้าย ๆ กับตัว Z รุ่นพี่นะครับซึ่งถ้าจะให้พูดถึงข้อดีของทั้งคู่นะพี่ก็ list ออกมาได้ค่อนข้างสูสีกันนะ ซึ่งตัว A15 ก็จะได้เยอะกว่านะอยู่ที่ 7 คะแนนนะส่วนตัว Z30 เนี่ยได้ 5 คะแนนก็ต่างกันอยู่ 2 คะแนนนะครับซึ่งข้อแรกของตัว A15 คือในเรื่องของ resolution นะครับซึ่งตัว A15 นะครับมี resolution ที่สูงกว่านะอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซล ส่วนตัว Z30 เนี่ยมีความละเอียดหรือ resolution แค่ 20 ล้าน ส่วนข้อที่ 2 คือจำนวนจุดโฟกัสนะครับของ A15 เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัสที่มากกว่านะครับที่ 425 จุด ส่วนตัว Z30 นะมีจำนวนจุดโฟกัสแค่ 209 จุด แค่นั้นเอง ส่วนข้อที่ 3 คือในเรื่องของระบบกันสั่น IBIS นะครับระบบกันสั่นในตัวแบบ 5 แกนเนี่ยพี่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นจุดขายของ A15 และก็เป็นจุดเด่นที่เด่นที่สุดของตัว A15 แล้วนะครับที่สามารถกันสั่นได้ถึง 5 stop ซึ่งพี่คิดว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนอยากจะลอง อยากจะใช้ อยากจะได้ หรืออยากจะเป็นเจ้าของตัว A15 เนี่ยพี่ว่าส่วนหนึ่งก็มาจากระบบกันสั่น IBIS นี่แหละ แต่ของ Z30 นะครับจะไม่มีระบบกันสั่น IBIS แล้วก็มาถึงข้อที่ 4 ของตัว A15 นะครับก็คือช่องมองภาพนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งของตระกูล A6000 นะครับ ซึ่งพี่คิดว่าไอการมีช่องมองภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ควรจะมีในกล้องทุกตัวด้วยซ้ำเพราะว่าความเป็นไฮบริดการถ่ายภาพนิ่งพี่ว่าช่องมองภาพก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนถ่ายภาพมานานละ นอกจากมีประโยชน์แล้วพี่รู้สึกว่ามันคือความคลาสสิกอย่างหนึ่งว่ากล้องควรจะมีช่องมองภาพ ซึ่งตัว Z30 นะก็ไม่มีช่องมองภาพอย่างที่พี่พูดไปคือ รูปร่างหน้าตาเขาเหมือนรุ่นพี่นะเขาเหมือน Z รุ่นพี่ที่มีหัวกะโหลก แค่เขาถูกตัดหัวกะโหลกออกไปแค่นั้นเอง ส่วนข้อที่ 5 ตัว A15 เนี่ยมีแฟลชในตัวนะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีนะ ZV-E10 ก็ไม่มีแฟลชในตัว A16 นี่ก็ไม่มีแฟลชในตัวนะครับ ซึ่งจริงๆไอ้การที่ไม่มีแฟลชในตัวเนี่ยกล้องโปรส่วนมากจะไม่มี เพราะว่ากล้องที่อยู่ในระดับแบบจริงจังนะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครใช้แฟลช pop-up ที่อยู่ในตัวกล้องสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะใช้แฟลชนอกกันนะครับ ซึ่งตัว Z30 ที่ body ก็ไม่มีแฟลชนะครับ แต่มี hot shoe ที่สามารถต่อแฟลชนอกได้เหมือนกัน ส่วนข้อที่ 6 นะก็คงเป็นเรื่องของวิดีโอนะครับที่ A15 มีไฟล์ log gamma ให้นะครับ แล้วก็บันทึกได้ unlimit นะครับ ซึ่งของ Z30 นี่ยังมี limit ที่ 30 นาที แล้วก็สามารถถ่ายต่อเนื่องได้แค่ 125 นาที แล้วก็อย่างสุดท้ายคือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่ตัว A65 เนี่ยต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้มากกว่านะครับได้ที่ 350 ภาพนะครับตัว Z30 เนี่ยต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับสามารถถ่ายได้ 330 ภาพ ก็น้อยกว่าอยู่นิดหนึ่งอยู่ 20 รูปนะครับ มาในฝั่งของ Z30 บ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือความใหม่ครับ ตัว Z30 เพิ่งเปิดตัวไปประมาณปีครึ่งนะครับ ถ้านับจากวันนี้นะครับ ซึ่งจะได้เปรียบในความสดในความใหม่กว่าของเทคโนโลยี อย่างที่พี่พูดไปว่าพี่รู้สึกว่าระบบโฟกัสของตระกูล Z เนี่ยเร็วแบบที่พี่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ก็คงมาจากในเรื่องของเทคโนโลยีที่พัฒนาเทคโนโลยีที่ใหม่กว่านะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าด้วยความใหม่เนี่ยถ้าเป็นกล้องมือสองตัว shutter count อะไรเงี้ยน่าจะหาตัวกล้องที่มี shutter count น้อยๆได้ ซึ่งก็แปลว่าเราสามารถใช้กล้องได้นานกว่านะก็เหมือนเราเลือกคนแก่กับวัยรุ่นแหละถ้าโดยธรรมชาติวัยรุ่นน่าจะอยู่ได้นานกว่า ถ้าไม่โดนอะไรไปก่อน ส่วนข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของค่า ISO นะครับค่า ISO ที่สูงที่สุดของตัว Z30 จะทำได้มากกว่านะครับที่ 51,200 นะครับซึ่งของ A65 เนี่ยค่า ISO ที่สูงสุดเนี่ยทำได้แค่ 25,600 นะครับถึงแม้ว่าจะขยายได้นะครับก็ขยายได้ถึงแค่ 51,200 ก็คือเท่ากับ ISO ที่สูงที่สุดในแบบปกติของตัว Z30 นะครับซึ่งถ้าขยายนะครับตัว Z30 เนี่ยจะสามารถขยายได้ถึง 204,800 แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับของ Z30 เนี่ยมีระบบ Animal Eye Tracking เข้ามาแล้ว ซึ่งตัว A65 ยังไม่มีนะก็อย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า ก็ย่อมใส่อะไรได้มากกว่า ถ้าจะใส่นะ แต่บางรุ่นอาจจะยังไม่ใส่ แต่ Z30 ใส่ตรงนี้เข้ามานะ พี่ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่ง มาข้อที่ 4 ก็คือในเรื่องของจอนะครับ อย่างที่พูดไปในตอนแรกว่าตัว A6500 จะเป็นจอแบบ flip ที่ทำได้แค่ 90 องศา ไม่สามารถ flip ได้ถึง 180 องศา ที่ทำให้เราถ่ายเซลฟี่ตัวเองได้สะดวกขึ้น ส่วนจอของ Z30 เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนกันเลย เป็น fully articulate ที่ออกมาทางด้านข้างนะ แล้วก็นอกจากนั้นนะความละเอียดของจอของ Z30 ก็มีมากกว่า จอของ Z30 นะมีความละเอียดอยู่ที่ 1.04 ล้าน ซึ่งของ A65 เนี่ยมีความละเอียดแค่ 900,000 กว่าดอทยังไม่ถึงล้านนะครับ ส่วนข้อ 5 ข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของช่องเสียบ USB นะของ Z30 นี่จะเป็น USB 3.2 เป็นตัวใหม่ ก็จะทำให้ถ่ายข้อมูลได้เร็วกว่านะครับ ซึ่งของ A65 เนี่ยยังเป็น 2.0 เพราะว่าอย่างที่บอกไปเทคโนโลยีเก่ากว่านะครับ ย้อนกลับมาที่ขนาดและก็รูปร่างหน้าตา พี่รู้สึกว่าตัว Z30 นี่เป็นอะไรที่ดูทันสมัยนะครับ ก็ด้วยความใหม่ด้วยแหละ คือดีไซน์เขาค่อนข้างดูเท่ดูดีอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างที่บอกไปคือตัว grip ก็หนากว่านะครับ ซึ่ง body ของ Z30 เนี่ยใหญ่กว่านะครับ สูงกว่ากว้างกว่า แล้วก็หนากว่าทำให้จับกระชับมือได้มากกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือมีน้ำหนักที่เบากว่าด้วย ยิ่งทำให้รู้สึกว่าอยู่มือ เข้ากับมือ น้ำหนักของตัว Z30 อยู่ที่ 405 กรัมนะครับ ซึ่งตัว A6500 เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 433 กรัม ซึ่งถ้าถามว่าตัวไหนน่าสนใจสำหรับพี่พี่ว่าน่าสนใจทั้งคู่ แต่สิ่งที่พี่จะแนะนำว่าอย่างแรกก็คือดูว่าเราชอบยี่ห้ออะไร เราชอบ Sony หรือว่าเราชอบ Nikon แล้วก็อย่างที่2ก็คือเราชอบรูปร่างหน้าตาของตัวไหนมากกว่ากัน เพราะพี่รู้สึกว่าสเปคบางอย่างฟีเจอร์บางอย่างก็อาจจะจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ได้ อย่างระบบกันสั่นจำเป็นไหม จอแบบเซลฟี่จำเป็นไหมอะไรเงี้ย ก็อยู่ที่ว่าเราคิดว่าอันไหนจำเป็น ถ้าคิดว่าไม่จำเป็นก็ไม่เลือก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการตัดสินใจก็คือในเรื่องของอุปกรณ์เสริม ถ้าเรามีกล้องโซนี่อยู่แล้ว หรือเรามีเลนส์โซนี่อยู่แล้ว เรามีอุปกรณ์อย่างอื่นของโซนี่อยู่แล้ว เราก็ควรจะเลือกโซนี่ แต่ถ้าเรามีเลนส์มีอุปกรณ์โน่นนี่นั่นที่เป็นนิคอนอยู่แล้ว เราก็ควรเลือกนิคอน หรือใครมีความเห็นอะไรที่ช่วยในการตัดสินใจได้มากกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกัน คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ